ราคาทองคำพุ่งไม่หยุดจริงๆ แล้วก็พุ่งทำสถิติสูงที่สุดตลอดกาลแล้วนะคะ ทองโลกเนี่ยเข้าใกล้ 3,000 ดอลลาร์ ส่วนทอง future เนี่ย Gold future ทะลุ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปเราลงทุนยังไงสำหรับนักลงทุนทองคำใครยังไม่มีของตอนนี้น่าเข้าหรือเปล่านะคะ ทั้งหมดนี้เราคุยกันค่ะ กับคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์ค่ะ นักวิเคราะห์การลงทุนอาวุโสจาก Ausiris อยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อย่างที่อัปเดตราคาไปเมื่อสักครู่นะคะ ทองเดินหน้าทำสถิติขนาดนี้เหมือนเป้าที่เราเคยคาดกันไว้เลยนะว่าแตะ 3,000 ดอลลาร์นะคะ อะไรทำให้มาเร็วได้ขนาดนี้คุณน็อตให้น้ำหนักในประเด็นไหนคะ
หนึ่งเลยนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวสงครามการค้าเหมือนเดิมนะครับผมนับตั้งแต่คุณทรัมป์เนี่ยรับตำแหน่งมาเราก็จะเห็นว่ามีการดำเนินนะครับนโยบายขึ้นภาษีหลายๆประเทศเลยนะครับแล้วระหว่างนั้นเองครับก็จะมีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับและล่าสุดเองนะครับล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นการที่คุณทรัมป์ขึ้นภาษีเหล็กและอลูมิเนียมนะครับยูโรนะครับก็ตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีวิสกี้นะครับที่ 50% คุณทรัมป์หลังจากนั้นก็ตอบโต้ที่จะขึ้นภาษีไวน์อีกนะครับหรือแอลกอฮอล์เนี่ยอีก 200% นะครับก็เป็นการโต้กลับกันไปโต้กลับกันมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้ก็ นะครับก็สิ่งที่น่ากังวลก็คือนะครับ อเมริกาก็ใกล้ถึงกำหนดการที่จะมีการนะครับขึ้นภาษีนะครับกับประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้าอเมริกาในอีกประมาณสัก3สัปดาห์ข้างหน้านี้เองนะครับ
อืม อืม
ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ยังทำให้ในส่วนของภาพรวมเนี่ยความกังวลของนักลงทุนเนี่ยยังมีอยู่นั่นเองนะครับผมประกอบกับในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อ CPI และ PPI ของอเมริกาเนี่ยมันชะลอตัวลดลงนะครับผมตรงนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับก็ไปคาดว่านะครับเฟดเนี่ยน่าจะมีโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยได้เพิ่มขึ้นนะครับจากที่ช่วงต้นปีเนี่ยคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกแค่ลดดอกเบี้ยได้แค่อีก1ครั้งนะครับตอนนี้เชื่อว่าน่าจะลดได้อีก3ครั้งนะครับภาพรวมแบบนี้เองครับก็เลยทำให้ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็ยังอ่อนค่าอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของภาพรวมราคาทองโลกตอนนี้ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นไม่หยุดเลยนะครับผมนะนี่ก็คือคีย์หลักๆก็ยังเป็นในเรื่องของสงครามการค้าครับผม
อืม อืม
ครับคุณโน้ตครับทีนี้เรื่องของทองคำเราคุยเรื่องทองคำ 3,000 ว่าปีนี้จะเป็นเป้าของมันนะฮะปรากฏว่ายังไม่ทันผ่านพ้นไตรมาสแรกทองคำ
อืม
3,000 ไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนแล้วก็เป้าหมายราคาทองของเราเนี่ยมีการขยับเป้ายังไงบ้างหรือเปล่าครับ
ครับผมแน่นอนครับว่านะครับตอนนี้มันผ่านมาแค่2เดือนกว่าเองนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นประมาณ 15% แล้วนะครับแล้วก็ทองไทยเนี่ย 12% ตัวเลขนี้ค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าแค่ผ่านไปแค่2เดือนกว่าเท่านั้นนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย
อืม
year to date ของเขาอยู่ที่ประมาณ 27% นะครับผมสำหรับทองโลกเลยนะครับตอนนี้เท่ากับว่าเราเดินทางมาครึ่งทางของปีที่แล้วแล้วนะครับเพียงแค่2เดือนกว่าแน่นอนครับว่านะครับปัจจุบันนะครับผมนะ Gold Spot เนี่ยมันยังวิ่งอยู่ในระดับต้นเดือนที่เป็น range ที่ราคาทองคำตาม seasonal ทองคำนะครับยังเป็นการขึ้นที่เรายังบ่งบอกว่ามันยังขึ้นได้อีกนะครับสำหรับช่วงปลายปีเพราะว่า หากเราดูในส่วนของสถิติหลายๆปีเราก็จะพบว่านะครับช่วงที่ราคาทองเนี่ยมีโอกาสทำไฮจริงๆหรือแรงจริงๆเนี่ยน่าจะช่วงที่จะเข้าสู่ไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ฉะนั้นผมมองว่านะครับใน period อีกระยะหนึ่งเลยที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับผมมองว่าทองคำนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเป้าต้องขยับมากกว่า 3,000 แล้วนะครับผมนะและตอนนี้เองครับ
อืม
เราก็ forecast นะครับจาก Fibonacci เองนะครับเครื่องมือทางเทคนิคใดๆตอนนี้ก็เลยคาดหรือ forecast ไว้ว่าน่าจะเห็นราวๆประมาณ 30,000 นะครับ 2,000 นะครับผมขออภัยครับ 3,000 3,200 ถึง 3,300 นะครับก็คือเป็นเป้าที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายปีตาม
อืม
seasonal ทองคำที่ส่วนใหญ่แล้วจะปรับตัวขึ้นเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเดิมนะครับในช่วงของปลายปีครับผม
ค่ะทองในประเทศล่ะคะเราประเมินเป้ายังไงดีขึ้นไปทิศทางเดียวกันกับทองโลกไหมคะ
ใช่ครับในส่วนของทองในประเทศนะครับก็ถือว่าปรับตัวขึ้นตามราคาทองโลกเลยนะครับก็ year to date ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาเกือบประมาณ 5,000 แล้วนะครับสำหรับทองไทยนับตั้งแต่ต้นปีและปัจจุบันเองนะครับก็ถือว่าในสัปดาห์เดียวก็ขึ้นมาเกือบ1,000 กว่าบาทแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าราคาทองไทยนะครับการที่เบรกแนวต้าน 47,000 ไปได้นะครับแน่นอนมันส่งผลทำให้ราคาทองคำมันไปแนวต้านนะครับที่เราคาดหวังไว้
อืม
47,500 มาถึงแล้วนะครับผมหลังจากนี้นะครับเราก็รอดูครับว่านะครับ
อืม
47,500 เนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้ารับอยู่นะครับเป้าถัดไปเขาอย่างน้อย
อา
48,000 ในระยะสั้นแล้วก็อาจจะถึง 50,000 นะครับในระยะเป้าของปลายปีนี้ได้ครับผม
ครับคุณออนครับทีนี้ให้คำแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงฮะคนที่มีทองคำในมืออยู่แล้วถือไว้สักระยะหนึ่งแล้วช่วงนี้ถือแบบ let profit run หรือว่าขายล็อกกำไรก่อนดีฮะ
ครับในส่วนของคนที่มีทองอยู่ในมือแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าครับว่าถ้าเกิดท่านเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำๆเช่นมีราคาอยู่ประมาณ 40,000 ต้นๆ 40,000 กลางๆประมาณสัก 41,000 42,000 อย่างเงี้ยท่านถือไว้ได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าเราก็ยังมองว่าเทรนด์มันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเป็นสาย trader ระยะสั้นตรงนี้ผมมองว่าท่านอาจจะต้องติดเกียร์เพิ่มความระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าราคาทองคำที่ปรับตัวสูงนะครับต่อเนื่องกันนะครับหลายวันติดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูงแบบนี้โอกาสที่จะมีแรงเทขายทำกำไรเนี่ยนะครับของบรรดานักลงทุนเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับสัญญาณเทคนิคก็เตือนแล้วว่าตอนนี้เข้าสู่สัญญาณ overbought แล้วนะครับผมนะก็ดีไม่ดีว่านะครับไปแตะประมาณสัก
อืม
3,000 3,000 3,020 อะไรแบบนี้อาจจะมีแรงเท
ครับ
อืม
ขายลงมาได้ฉะนั้นก็ต้องตั้งจุด cut loss เอาไว้ด้วยสำหรับใครที่เกิดซื้อขายภายในวันในระยะสั้นนั่นเองครับผม